โดนแย่งแชมป์ไปหลายปีสำหรับ Toyota Hilux Revo คราวนี้ก็ได้เวลาปรับหน้าใหม่ และไม่แน่ใจว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า มาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงรอบนี้มีอะไรกันบ้าง ประเดิมด้วยดีไซน์ภายนอกกันก่อน สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดก็คือ ตัวกระจังหน้าก็จะมีดีไซน์ที่ดูเรียบร้อยขึ้น พร้อมกับกันชนหน้าก็จะมีขนาดที่ดูสมส่วนกว่าเดิม ตกแต่งด้วยลายตะข่าย และแถบใส่ป้ายทะเบียนสีดำพร้อมปั๊มโลโก้ Hilux ทั้งนี้หลายคนก็อยากจะรู้ว่า แล้วตัวยกสูงนั้นก็ได้ปรับหน้าหรือเปล่า แน่นอนว่ารุ่นสี่ประตูนั้นจะมาพร้อมกับหน้าตาสไตล์ Rocco เพียงแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นปกติตัว Smart Cab นั้นก็จะได้หน้า Rocco ตามมาด้วยเช่นกัน เรียกได้เลยว่าอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ตอนเดียวนั้น ก็จัดมาให้กันครบๆกันเลย และที่สำคัญหน้า Rocco คนเขาชอบเยอะด้วยนะ สำหรับไฟตัดหมอกหน้าในรุ่นตัวเตี้ยเขาให้ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้ว แต่ทีนี้ปัญหาอยู่ที่ว่าในปี สองพันยี่สิบ เขาเอาไฟตัดหมอกหน้าออกไปในรุ่น Z Edition แทบทุกรุ่น ดังนั้นในรุ่นนี้จึงมีการใส่กลับเข้าไปใหม่ แถมยังให้เฉพาะรุ่นมิดตามระเบียบอีกด้วย สำหรับโคมไฟหน้านั้นก็ต้องมาเป็นแบบ แอล อี ดี ตามระเบียบ เพียงแต่ว่าคราวนี้ก็จะมาเป็นแบบโคมดำ อัปเกรดความสปอร์ตให้ดูเข้มแข็งและทะมัดทะแมงยิ่งขึ้น และไม่ใช่แค่นั้น กระจกมองข้าง มือเปิดประตู มือจับกระบะนั้นก็จะมาเป็นแบบสีดำทั้งหมด เรียกได้เลยว่าช่วงนี้สีดำนั้นจะมาแรงมากๆจริงๆ ต่อเนื่องมาที่โลโก้ ซึ่งจะมีคำว่า Hilux และ Hilux Revo ที่จะมีการรมดำ และแน่นอนว่าเอามาจากรุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปี ซึ่งทำให้ผมสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมโลสต็อกกันขนาดนี้เนี่ย สำหรับชุดเครื่องเสียงนั้น Toyota ก็ยังคงปรับอย่างต่อเนื่อง ถ้าเป็นรุ่นมิดขึ้นไป ก็จะมีการขยายจอให้เป็นแบบ สิบจุดสองห้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ส่วนรุ่นปกติอย่าง Entry นั้น ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นแบบ Capacitive ที่ทำให้การใช้งานนั้นดีขึ้นกว่าเดิม เรียกได้เลยว่ายังไงก็ต้องมีการอัปเกรดเครื่องเสียงกันแทบทุกปีแล้วเนาะ สำหรับด้านหลังนั้นแน่นอนว่าก็จะมีการติดตั้ง ยู เอส บี แบบ Type C มาให้ สอง ตำแหน่งสำหรับชาร์จโทรศัพท์โดยเฉพาะ ในช่วงที่สมาร์ทโฟนนั้นได้รับความนิยมไปอย่างสูง จนเรียกได้เลยว่าเป็นมาตรฐานกันยุคนี้ ดังนั้นการที่ติดตั้งออปชันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับกระจกมองหลังแน่นอนว่าจะมีการอัปเกรดให้เป็นแบบอัตโนมัติสำหรับรุ่นบนๆเท่านั้น ซึ่งแน่นอนนะครับว่าไปยก part มาจาก Fortuner และที่สำคัญหลายคนนั้นอาจจะดีใจก็เป็นได้ แต่ถ้าเกิดใครลืมสายชาร์จนั้น Toyota ก็จะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายมาให้ข้างหน้าอีกหนึ่งจุด เรียกได้เลยว่าเรื่องขี้ลืมไม่เท่าไหร่ แต่ชาร์จไวหรือไม่อันนี้ต้องมาดูกันครับ นอกจากตัวเตี้ยแล้วในรุ่น จี อาร์ Sport ก็จะมีการอัปเกรดให้เหมือนกับเวอร์ชันขายต่างประเทศ นั่นก็คือตัวรถนั้นก็จะมีดีไซน์ที่ใหญ่โตมากๆ พร้อมกับตัวขาล้อนั้นก็จะกว้างกว่าเดิม และภายในนั้นก็จะมีการเสริมชุดแต่งที่ดูแตกต่างกันอีกเล็กน้อย นั่นก็คือตัวเบาะนั่งจะเป็นสีดำล้วน และสายเข็มขัดนิรภัยจะเป็นสีแดง สำหรับความแตกต่างของทั้งสองรุ่นจะเป็นอย่างไร ผมทำคลิปเปรียบเทียบไว้แล้วนะครับ ใครที่อยากรู้ว่ามันต่างกันตรงไหน ไปชมรายละเอียดกันได้เลย ข้อต่อมาเป็นออปชันที่หลายๆคนนั้นเรียกร้องกันมาเหลือเกิน อย่างระบบควบคุมการทรงตัว กับระบบช่วยขึ้นเขา และระบบป้องกันการลื่นไถล ซึ่งจะให้ในรุ่น Z Edition จี อาร์ Sport ตัวล่าง และกระบะตอนเดียวขับ สี่ ส่วนกระบะขับ สอง นั้นก็ยังไม่ให้มาอยู่ดี แต่นั่นแหละครับ ก็ถือว่าจัดเต็มค่อนข้างสุดแล้ว ถ้าเกิดให้มากกว่านี้ รับรองว่ามีตลาดแตกแน่นอน ออปชั่นต่อมา ใครที่ใช้ Hilux Revo เครื่อง สองพันแปด เกียร์ออโต้ รวมถึงรุ่น G Plus ด้วยถ้าจำไม่ผิด ก็จะมาพร้อมกับ Idling Stop ที่จะเหยียบเบรกปุ๊บเครื่องดับทันที แม้ว่าออปชันนี้จะถูกตัดออกไปในปี สองพันยี่สิบ คราวนี้ต้องขอบคุณมาตรฐานยูโร ห้า ที่ทำให้ออปชันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง และก็เป็นออปชันที่เรียกได้เลยว่าถ้าเกิดไม่มีจุดนี้ปุ๊บ โอ้โห ไอเสียขึ้นแน่นอน สำหรับขุมพลังนั้นจะยังคงเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือติดตั้งระบบ ดี พี เอฟ ทำให้ช่วยกรองไอเสียได้ดีขึ้น และที่สำคัญผ่านมาตรฐานยูโร ห้าไปด้วย มีให้เลือกตั้งแต่เครื่องดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร พร้อมกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ส่วนแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะในรุ่นฐานล้อสั้นในกระบะตอนเดียว ส่วนรุ่นอื่นๆจะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ หรือเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ และเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตร กำลังอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์ธรรมดาและอัตโนมัติ หก จังหวะ ทั้งสองเครื่องยนต์จะมีให้เลือกทั้งขับเคลื่อนล้อหลัง และขับเคลื่อนสี่ล้อขึ้นอยู่กับว่าเราซื้อรุ่นย่อยไหน สำหรับรุ่น จี อาร์ Sport ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร เหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือแรงม้าที่เพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยยี่สิบสี่ ตัว แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้น เรียกได้เลยว่าเอาเครื่องยนต์ดีกรีแรงๆจาก Fortuner นั้นมาใช้กันอย่างเต็มที่นั่นเอง สำหรับราคาในแต่ละรุ่นก็จะมีดังต่อไปนี้ และมาพิจารณากันว่ารุ่นไหนจะได้ไปต่อ รุ่นไหนที่จะไม่ได้ไปต่อก็ดูตามนี้กันได้เลยนะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดใครอยากสัมผัสตัวเป็นๆนั้น สามารถไปดูได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และหลังจากนั้นจะมีอะไรหรรษานั้น เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งครับ